อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมซ่อมเจ้า SOROTEC นะครับ Revo ทู Touch Screen ตัวนี้นะครับ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับเมนบอร์ดนะครับช็อตหนักเปลี่ยน ไอ จี บี ที อ่าทั้งหมดเลยนะครับ เก้า ตัวนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่ง ดี ซี to ดี ซี อ่าก็เสียนะครับ เมนบอร์ดซ่อมเสร็จนะครับ ทีนี้ มาสู่บอร์ด เอ็ม พี พี ที นะครับ เอ็ม พี พี ที เช็คดูแล้วนะครับ ไอ จี บี ที ไม่เสียนะนะครับไม่เสียแต่ว่าต้องซ่อมนะครับคำนี้คุ้นเคยกันดีนะครับไม่เสียแล้วซ่อมทำไมนะครับนี่จุดนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอ่ามันซูมได้เท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวหาผู้ช่วยก่อน นะ นี่นะครับ เอส เอ็ม ดี พวกนี้นะครับมันไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่เขาอบมาจากโรงงานนะครับบางรุ่นตะกั่วมันจะหนานะครับบางรุ่นตะกั่วบางมากอย่างเจ้าตัวนี้นะครับตะกั่วมันจะบางเห็นไหมที่เขาอบมานะครับที่เขาเชื่อมมาตะกั่วมันน้อยนะครับแล้วทีนี้ลายวงจรที่เชื่อมต่อกันยาวๆแบบนี้ส่วนมากจะเจอปัญหาที่ว่ามันมีรอยแคกหรือว่ารอยแตกรอยร้าวของรอยบัดกรีนะครับหรือว่าขา เอส เอ็ม ดี พวกนี้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหน้าที่ของช่างก็คือเวลาตรวจเจอลักษณะเสี่ยงแบบนี้นะครับเราก็ต้อง เติมตะกั่วเข้าไปนะครับให้มันหนาๆนะครับเพื่อความคงทนใช้งานยาวนานนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาที่หลังนะครับหลังจากที่เราซ่อมไปแล้วนะครับเครื่องจะได้ทนทนไม่ได้มีปัญหามาทีหลังนะครับอย่างฝั่งนี้นะครับผมก็ได้ทำไปเป็นบางส่วนแล้วนี่เห็นไหม นะครับเอาหนาๆไปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ทำความสะอาดออกนะครับเอาหนาๆไปแบบนี้เลยมันมันถึงจะอ่ามั่นคงถาวรนะครับถึงจะทนทานนะครับอ่าเพราะว่าที่เขาอบมานะครับผมเจอบ่อยมากนะครับปัญหานี้นะครับปัญหาที่ว่ารอยแตกของอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี เนี่ยนะครับขออภัยนะถ้าภาพมันไม่ชัดหรือว่าสั่นนะครับเพราะว่าผมต้องซูมนะ นี่นะครับ เนี่ยนะครับมันบางนะครับเขาทำมาบางมากนะครับเราก็ต้องเติมตะกั่วใหม่เข้าไปนะครับใช้งานตอนแรกนะครับก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่บางทีมันมีการกระเทือนมีการ ขนส่งนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเราติดอยู่ดีๆมันเกิดความร้อนเครื่องใช้งานไปนะครับเครื่องเกิดความร้อนเมื่อเกิดความร้อนนะครับรอยที่ร้าวอยู่แล้วมันจะขยายมากขึ้นมันทำให้อุปกรณ์มันมันบางทีหลุดออกจากกันเลยก็มีนะครับทำให้วงจรทำงานผิดพลาดเครื่องก็จะพังในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องกันไว้ก่อนนะครับเครื่องใครที่ส่งมาซ่อมกับผมนะครับถ้าผมตรวจเจอแล้วมันเสี่ยงลักษณะเนี้ยนะครับเขาอบตะกั่วมาน้อยลักษณะนี้ผมจะเติมให้ทุกเครื่องนะครับนะผมเติมให้ทุกเครื่องเลยนะครับก็เชื่อว่า ช่างท่านอื่นก็น่าจะทำเหมือนกันแหละนะครับนะ คลิปนี้นะครับก็เลยมาแนะนำเผื่อจะมีช่างมือใหม่หรืออผู้ที่เพิ่งสนใจนะครับหันมาซ่อมอินเวอร์เตอร์ก็จะได้รู้จุดนี้ไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดนี้นะครับหรือว่าจุดพวกนี้นะเห็นไหม นี่นะครับอบตะกั่วมาบางนิดเดียวนะครับ ที่จริงนะครับอ้าวทำไมไม่โฟกัสที่จริงด้านใต้นะครับมันก็ยังติดอยู่แหละนะครับ เอส เอ็ม ดี ก็ยังติดอยู่นะครับแต่ว่ามันมีบางตัวนะมันถึงกับหลุดออกมาเลยนะครับมันไม่ได้หลุดกระเด็นออกมานะครับเพราะว่าขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันติดอยู่แต่ขาอีกฝั่งมันลอยแล้วนะครับแบบนี้ก็มีเจอบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการซ่อมนะครับก็ต้องย้ำตะกั่วด้วยนะครับเหมือนซ่อมทีวีสมัยเก่านะครับก็ต้องมีการย้ำตะกั่วเข้าไปในอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่อย่างจุดนี้นะ เห็นไหม อันไหนที่มันต่อกันเป็นแถวแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะเจอปัญหาบ่อยนะครับหลุดบ่อยมากนะ นี่แบบนี้นะครับ อ่าอีกด้านใต้ก็มีเหมือนกัน อ่าด้านใต้ก็นี่นะครับอุ้ย อ่านี่ นี่นะครับ ที่มันต่อกันหลายๆตัวแบบนี้นะครับอันนี้ก็ยังดีอยู่นะยังถืออยู่ในสภาพดีอยู่บอร์ดตัวนี้นะครับเนื่องจากยังใหม่ๆอยู่นะครับ บางตัวนะหลุดเล่นหลุดออกมาเลยก็มีนะครับเราแตะจี้ปลายหัวแรงไปแค่ขาฝั่งเดียวหลุดออกมาเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ สายช่างมือใหม่นะครับนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับช่างมือใหม่นะครับหรือว่าผู้ที่สนใจเนาะบางทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเรามองข้ามมันจะทำให้งานที่เราซ่อมไปมันมันอาจจะใช้ได้ในตอนแรกนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยทนนะครับอาจจะเสียมาทีหลังนะครับแล้วก็ทำให้เรางงเป็นไก่ตาแตกว่าอาซ่อมไปอย่างดีเสียได้ไงนะครับบางทีก็อาจจะมาจากสาเหตุเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละนะครับบางทีซ่อมไปแล้วนะครับฝ่ามือตบเครื่องทีเดียวพังเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่ไล่ย้ำตะกั่วพวกนี้ให้ เรียกได้ว่าจุดไหนที่ต้องสงสัยหรือว่าถ้าสงสัยทุกจุดก็ย้ำมันทุกจุดเลยนะครับอย่างตัวนี้นะครับอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี ที่เป็นเบอร์หนึ่งสองศูนย์หกเนี่ยนะครับขนาดเนี่ยนะครับผมจะไล่ย้ำทั้งแผงเลยนะครับส่วนเล็กกว่านั้นอย่างพวกนี้นะครับ นี่ถ้าเล็กขนาดนี้ส่วนมากไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับพื้นที่หน้าตัดมันเล็กมันก็เลยไม่ค่อยที่จะแควักที่จะแตกนะครับ พวก ไอ ซี ก็เหมือนกันนะครับบางทีก็มีรอยแตกรอยหลุดเหมือนกันแต่น้อยนะครับนะพวกนี้น้อยแต่ส่วนมากนะครับที่เจอปัญหาหลักๆเลยก็เป็นนี่พวก พวกอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี นะครับตัวใหญ่ก็น้อยที่จะเจอแต่ขนาดที่เจอบ่อยที่สุดก็คือขนาดเบอร์ มันเป็นขนาดหนึ่งสองศูนย์หกเนี่ยนะครับ ตัวกำลังพอดีเนี่ยอันนี้เจอปัญหาบ่อยมากว่าขาขาดขาหลุดเชื่อมไม่อยู่อะไรอย่างนี้เจอบ่อยมากนะครับโอเคนะก็ฝากไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจงานซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ